อ่าสวัสดีครับนะ อันนี้เป็นคลิปส่งงานล้างรอกฟื้นฟูหน่อยนะครับ ก็ ตัวนี้ส่งมาจากลาดพร้าวนะครับ บึงทองหลางนะครับ อยู่ในกรุงเทพนะครับ เจ้าของคนเดียวกันนะครับ ส่งมาสองตัวเลย Shimano นะครับนะคนนี้สายชิ รอกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เจ้าของรอกบอกล้างเสร็จแล้วช่วยถ่ายคลิปรีวิวความสะอาด อะไรแบบนี้ให้ดูหน่อยก็จัดไปนะครับ ผมจัดให้นี่ ตัวนี้ก็เป็นเมทาเนียมนะครับ รอบหกนะครับ ภายในก็เปิดมาสวยทั้งผ้าเบรกทั้งเฟืองนะครับ ลูกโป่งลูกปืนก็แค่ล้างแล้วก็เติมจระบีเอ้ยเติมน้ำมันให้ใหม่นะครับ เป็นของ iOS นะครับ น้ำมันภายในน้ำมันลูกปืน ลูกปืนภายในลูกปืน spool นะครับ เป็นของ iOS นะครับ ส่วนจระบีนะครับ เป็นของ Shimano นะครับ เป็น Shimano ทั้งสองตัวเลยนะ เหมือนกันนะ ล้างเหมือนกัน น้ำมันลูกปืนก็ใส่ของ iOS ทั้งสองตัวเลยนะนะครับ ทุกจุดลูกปืนทุกลูกเลยนะ ภายในแล้วก็ spool นะครับ ส่วน เอ่อจระบีเฟืองก็เป็น Shimano ทั้งคู่เลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็มาดูความสะอาดนะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับ กลับไปเศษ เศษฝุ่นเศษน้ำเอ่อพวกคราบน้ำคราบอะไรก็หมดจดนะครับ นะครับ อ่ะเนี่ยล้างไปใหม่แบบนี้ก็ประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนสามเดือนก็ส่งมาล้างเปลี่ยนจระบีใหม่ทีนึงนะครับ ถึงจะใช้ไม่สกปรกก็ช่างจระบีมันก็จะหมดอายุมันประมาณนั้นนะครับ นะครับ มันก็จะรู้สึกแห้งรู้สึกอะไรไปนะครับ ถึงจะลอกจะสะอาดก็ช่างนะ ประมาณ สองสาม เดือนนะครับสองเดือนน่ะกำลังดีนะครับ ส่งมาอย่าทิ้งไว้นานนะครับ อ่ะลูกปืนกันกลับก็ล้าง ใหม่นะครับ ใส่จระบีลูกปืนกันกลับให้ใหม่นะครับ ก็ทำให้แขนเราลื่นนะครับนี่เห็นไหม แขนลื่นนะครับ นะ ลูกปืน spool นะครับ ก็ลื่นปกตินะครับ เงียบนะครับ ไม่มีชิ้นส่วนไหนเสียหายนะครับ ตัวนี้อ่ะ ความสะอาดก็คลีนคลีนเลยนะครับนะครับฟื้นฟูให้ใหม่นะครับ เรื่องความสะอาดนะครับ ลูกปืนล้างให้หมดนะครับ โอเค ต่อไปเป็นคูราโร่นะครับคูราโร่หมุนซ้ายนะครับสองร้อยนะครับ ตัวนี้ ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์จระบีเดียวกันนะครับ น้ำมันเดียวกันนะครับ นะครับ ก็ สะอาดหมดจดเงางามเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมนี่ นะครับ สะอาดมาก อืม รอกพวกนี้เจ้าของรอกก็ใช้ค่อนข้างดูแลดีนะครับ ส่งมาก็ไม่ได้เอ่อ เละอะไร เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นความสกปรกธรรมดาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้สกปรกหนักมากนะครับ ก็ผมก็ล้างทำงานง่ายนะครับ เสียง คายเบรกก็ไม่ติดไม่ตายนะครับเออผ้าเบรกครับจระบี ลูกปืนกันกลับก็ถอดมาล้าง ใส่จระบีให้ใหม่นะครับก็ทำให้หมุนแขนแล้วก็ หมุนได้ลื่นแล้วก็รู้สึกราบลื่นไม่หนืดไม่รู้สึกสะดุดติดขัดนะครับ นะครับลูกปืนกันกลับมีส่วนนะครับ นะครับความสากความอะไรพวกนี้ลูกปืนกลับมีส่วนไม่ใช่จะไปโทษแต่เฟืองแต่อะไรอย่างเดียวนะครับจุดนี้ก็ไม่ควรมองข้ามนะครับนะครับ เวลานานาจะล้างเองอะไรเองเนี่ยลูกปืนกันกลับเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับ ความรู้สึกอะไรเนี่ยก็เกิดจากจุดนี้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็ล้างให้ใหม่แล้วนะครับ ใส่จระบีลูกปืนกันกลับให้ใหม่นะครับ ลูกปืนสปูลก็เป็นของ iOS นะครับ ลูกปืนน้ำมันนะใส่เป็นของ iOS นะครับลื่น ไหลๆนะครับทั้งคู่นะครับ อ่ะก็ ไม่มีอะไรนะครับรอกสะอาดดีอยู่แล้วนะครับก็ล้างง่ายนะครับตัวนี้ก็ส่งงานฟื้นฟูนะครับ Shimano สองตัวนะครับ นะครับ อ่ะ สนใจ ล้างรอกฟื้นฟูรอกเอ่อพวก หยดน้ำนะครับสปินผมไม่รับนะครับ Shimano Abu Daiwa พวกนี้หยดน้ำเนี่ยรับหมดนะครับสนใจก็ติดต่อมาที่ข้อความนะครับค่าล้างตัวละสามร้อยห้าสิบบาทส่งกลับฟรีนะครับแจ้งไว้เลยนะครับชัดเจนนะครับไม่ต้องถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ